มาอยู่กับแม่บุญถิ่นกกอกนี่นะคะ เราก็เตรียม
เดินไปก่อนเลย
เตรียมอุปกรณ์เก็บผักบุ้ง
ตะกร้า นะคะเก็บผักบุ้งกันเนาะมากินตอนเช้าๆนะคะมีอะไร
เราอยู่โคกหนองนาเราก็กินของน้องนา
ไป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  ไปเก็บผักบุ้งกันนะคะ อยู่ตรงไหนบ้างที่มันเยอะๆนะอยู่ตรงไหน
เรียกอะ
นี่นี่นี่ไม่หลับไม่นอน
กลางคืนไม่รับไม่นอน แล้วเนี่ย
ไปค่ะไปค่ะ อยู่ตรงไหนบ้างผักบุ้งไปนำไป
อย่าแล้วมากัน
เดี๋ยวแม่ถิน
ไม่รู้ปอนบอกอยู่ตรงเนี้ยไปตรงเนี้ย
ตรงนี้บ่ ตรงนี้จะมีเยอะบ่ ตรงนี้ก็มีแต่ยอดแต่ไม่เยอะเท่าไหร่ นี่มีอยู่นะคะ จะเก็บเลยบ่
นี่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 แม่ถินเดินหนีไปไหน
ก็ดูอยู่ดูก็ได้อยู่แต่มันไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เนาะนี่เราก็จะไปเก็บผักบุ้งกัน
นี่ ก็เก็บไปเรื่อยๆ
นี่นะคะ ผักบุ้งนะคะ มีแต่ยอดแดงๆเนาะ
นี่จะไปเก็บผักบุ้งนี่แหละเขากินผักบุ้งมันยอดอย่างนี้แหละ
ยอดแดงนะคะผักบุ้งนะคะเนาะ
มันถ่ายดีนะ
เดี๋ยวก็จะเอาลงไปไว้ที่ข้าวนี่
มันได้น้ำฝนเนาะ
บุ้ง ยอดแดงๆนี่นะคะ สวยสวย
มาเก็บผักบุ้งไปทานกันวันนี้
อืมเราก็ทำอาหารง่ายๆเนาะ ไปที่ที่กันเนาะนี่ อ่อนๆนะคะยอดอ่อนๆนะ
นี่ไม่แดงขาวชั่วเลย
เอาแต่ยอดอ่อนๆนะคะ
นี่ตี
ยอดแก่ๆเราก็ไม่เก็บนะคะเราก็จะเก็บแต่ยอดอ่อนๆ
นี่นี่นี่ผักบุ้งผักบุ้ง ยอดสวยนะคะเอฟซีจ๋า
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโกโกไลท์นะคะทุกคน เช้าวันนี้
โอ้
สาวสาว
บุ้งนะคะ
ลงนาอีกแล้ว
ตรงนี้ก็เสียดายไม่ให้มันเข้าไป
นี่ขาวโซ่เลย
ลงนาเก็บผักบุ้ง
มันได้ฝนเมื่อวานนี้มันเลยขาว
อื ม
ยากขึ้น
ไป
นี่ตรงริมนาฝั่งโน้นน่ะนู่นนู่นนู่น
ไป
มันอยู่ในน้ำอ่ะแบบใหญ่
ไปไป
เก็บผักบุ้งไม่ได้ถวนหอนหอน
มากเลยนะ
มัน
แม่บุญถิน
นี่ค่ะมันเหลือแค่นิดเดียว
โอ้โหให้มาเก็บผักบุ้งตอนนี้ถอนหญ้าอีกแล้วนะคะความเคยชินนะคะ
นี่ นี่นะคะไปไปไป
นี่ ฝั่งทางนี้ผักบุ้งเยอะมากเลย
ไป เราก็จะเอา เก็บผักบุ้งไปนะคะถอนหญ้าไปด้วยเนาะ ยอดอวบยอดใหญ่บ่
นี่นะคะทุกคนเรา
ตรงไหน
เอ่อมาพร้อมกัน
โจ้กล้องมาโจ้
เราก็ตามน้องปอนไปนะคะเราก็หิ้วตะกร้าไปนะคะ เราก็จะเก็บไปนะคะเก็บ วันไหนที่เราอยากจะกินนะคะเราก็มาเก็บเนาะ มันก็มีเยอะนี่นะคะข้าวทั้งนั้นเลยนะคะ บรรยากาศตอนนี้เราก็จะไปเก็บ ผักบุ้งกันแล้ว ที่นี่ก็มีมีมีเดี๋ยวแม่ถินก็จะเก็บนี่ก่อนเนาะ นี่ก็จะเป็นยอดผักบุ้งสวยๆ
เฮ้ยฝั่งนี้ลงแล้วลงแล้ว
สวยอยู่เนาะนี่ก็สวยอยู่โอ้หญ้าก็เยอะ
ลงเลยบอก
นาน้องทำไมหญ้าเยอะ
หญ้านี่ก็เยอะอยู่เด้อ
แม่ถินทำอะไรครับ
โอ้ยเก็บผักบุ้ง
อู
นี่นะคะ
เก็บผักบุ้งไปให้โอ้
้
เก็บผักบุ้งเก็บผักบุ้งให้เมฆเนาะ
ให้โอ้วะให้
ไหนไหนไหนดูหน่อยครับดูหน่อยครับ
เมฆ ผัดแบบเมื่อคืนน่ะป้าที่บ้านไม่ได้กินเลย
นี่นะคะ
อ่าผักบุ้งนี่อร่อยนะ
ผักบุ้งยอดแดงๆนะคะยอดแดงๆนะคะ
ยอดแดงนี่มันจะกรอบ
เยอะ
เหรอ
นี่นะคะ
มันจะไม่เหมือนไอ้นั่น
ฮะ
ไม่เหมือนผักบุ้งจีน
น้ำลึกเหรอปอระวังเด้อ
อู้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 
โอ้ยระวังระวังเดี๋ยวมันจะลงไปที่นาข้าวเนาะเราก็เอาขึ้นมาก่อน
ดูทุกคนน้ำลึกมากเลยหรือเราตัว
เปียกแน่น้องปอนเปียกแน่
อืม
เตี้ยก็ไม่รู้
จะยอดใหญ่ๆให้มันลอยไป
โอ
โอ้โหตอนนี้น้องปอนอาบน้ำตอนเช้านะครับ
้ ขึ้นขึ้นตามนาเต็มเลยครับ
ขึ้นตามนาเออ
อีกหน่อยจะกินไม่หวัดไม่ไหว
ให้มันลอยไป นี่นะคะยอดใหญ่ๆอวบๆเนาะ
นี่ ยอดใหญ่ๆเลย
นี่นะคะเราก็จะไปเก็บ ถ้าเราอยากจะกินผักบุ้งเราก็มาเก็บที่หน้านะคะได้เอาน้องปอนลงไปแล้วลุยลุยลุย
ไปครึ่งตัวแล้วได้สามยอดครับ
ลุยลงไปแล้วนะคะเก็บผักบุ้ง
ใจเย็น
ผักบุ้งมันก็อยู่ตามนี้แหละเนาะ
นี่ โอ้
ใครจะเป็นคนทำ
โอ้โห
โอ้
อู้ดูน้ำ
พี่โจ้ไงให้พี่โจ้ทำ
น้องโอ้ โอ้วะเมฆ
เมฆมาแล้วมาแล้ว
อู้
ยอดใหญ่ๆ
เดี๋ยวถ้ามันอยู่น้ำมันจะยอดใหญ่แบบนี้
ยอดใหญ่เป็นไงพี่นิก
ยอดใหญ่ พี่นิกก็มาแล้วนะคะ
พี่นิกกี้ไปหาด้วยป่ะ
พี่นิกกี้ก็อยากไปด้วยเอาให้มันลงไป
อีกก็อยากลงน้ำด้วย
สวัสดีคร
ให้มันลงัไป
บ เออมีแต่แผลเด้อ
มีแต่ยอดอ่อนๆเนาะ
แล้วครับโขดเลยเลยนะ
ฮะ
หน้าเป็นแผลเลยนะ
ไม่อยากจะให้มันขึ้นไปข้างบน
เดี๋ยวหายามาทาให้
เอ
ให้มันไหล้ลงน้
ยจะเอาก็มีเจอลงน้ำเลยไม่เอาเด้อ
โอ้ดูดิ
ำให้มันไหลลงไป
โอ้ดูดูยอดดูยอด
อู้ ไม่ต้องลงน้ำก็อยู่ข้างบนนี่ก็มีเนาะเยอะเลย
แต่มันมันจะไม่ค่อยขาดเท่าไหร่นะ
ลง
เนาะแต่จะอยู่ในน้ำมันจะน่าจะสะอาดกว่า
ให้เมฆผัด
นี่แหละเอาไปแล้วบอก ยอดมัน
นิกกี้
สีแดงแดง
นิกกี้นิกกี้นิกกี้
ข้าวลุงมาครับผมตอนนี้
ก็จะเอาไปล้างเอาเนาะ
หน้าเป็นรอยแผลแล้วครับผม
ไปล้างเอานะคะ ตกน้ำเด้อเดี๋ยวจะมีทอดเด็ด
ว้ายมันเข้าเข้ารองเท้าแล้วไปแล้วไปแล้วดีกว่า
นี่ก็จะมีทอดเด็ด
หนูก็ยอดมันเห็นไหมน่ะยอดใหญ่
ซอดเด็ด
อึ๊บ
นี่ก็จะมีทอด
หมดเลยเท้าเปียกหมดเลยน้ำเข้าเท้า
มีน้ำลึกมากค่ะทุกคน
เข้าเท้าแล้วน้ำลึกเลย
นี่ที่เราได้มา
น้ำเข้าเท้า
คนโชว์ฝีมือก็จะเป็นพี่เมฆ
ยอดใหญ่ๆเนาะ
นี่
เอาเยอะ
เปลี่ยนเปลี่ยนให้คนอื่นทำไหมถ้าพี่โจ้ทำนี่จะสุด
ใหญ่มาก
อยากกินกาแฟด้วยแล้ว
ยอดนะ
หนูกลัวตอนที่ไฟลุกแล้วเขาจะกระโดดหนีนะสิ
พี่เมฆ
โอ้ยขนาด
กลัวไม่เหมือนพี่เมฆนะ
ขนาดผมทำผมยังวิ่งเลย
คนทำก็วิ่ง
โอ้ยเสียดายนะต้นหญ้าด้วยข้าวด้วย
อยากกินกาแฟด้วยแล้วดิกกี้อยากกินกาแฟด้วยแล้ว
กี้กินกาแฟบอก
นะมาแล้ว
นิกกี้
นี่ไงข้างบนก็ยอดสวยเห็นไหม
ครับแล้วก็ เก็บนะครับ
หญ้าขึ้นออกก่อน เพราะหญ้าเราไม่ได้เอาออกตอนที่ ก็ดูน้ำ
แอนแอนมาแล้ว นี่ไงยอดก็สวยนะคะ
อืมข้างบนก็มีข้างล่างก็มี
เอามัน ขึ้นไปข้างล่าง
มีทั้งบนทั้งล่างนะครับ
ผักบุ้งอ่ะถ้ามันเจอฝนนะอุ้ยมันมาไวจะตาย
มันงามมากนะผักบุ้งถ้ามันเจอฝน
อืม ถ้ายิ่งฝน นั่นนั่นนะ
มันก็งามมาแล้วผักบุ้งเนาะ
อันนี้มาครับ
ไม่ใช่
ได้แล้วเนี่ยค่ะได้เยอะแล้ว
นี่ได้แล้ว
ฟังอยู่ว่าไปนั่น
มันจะ มันจะกินหมดบ่ถ้าเอาไปเยอะเนาะได้แล้วมามามา
เรากินกับข้าวสวยเนาะ
นี่ เนี่ยใช่เห็นไหม
ข้าวสวยเปล่า
เอาเอาถึงไหน
แล้วแต่คนเก็บผักบุ้งยาวก็ได้เมียไกลคนเก็บผักบุ้งใกล้ก็ได้เมียใกล้
ได้เท่านี้ก็ดีแล้ว
ใครบอกแม่
ได้เยอะแล้วนะคะได้เยอะแล้วผักบุ้งนะคะสวย
ภาษิตเขาพูดมา
ภาษิตไหน
สวยนะคะ
ก็เอ่อคนผู้เข้า
ก็อยากจะถอนหญ้าอยู่เนาะถอนหญ้า
อืม
แถวตามขอบขอบนี่นะคะเนาะ
ผมหาไม่เห็น
เพราะว่าหญ้า โอ้หญ้าก็รกอยู่เนาะตามขอบขอบนี่นะคะ
อืมเก็บผักบุ้งยาวจะได้ไกล
ขอบคุณเช่นกันค่ะ
ได้เนื้อคู่ไกล
มาเด้อ
นี่
เก็บสั้นนะเพราะว่ามันตรงสั้นๆมันอร่อย
มาเด้อ
ผมก็ได้นะครับ เรียบร้อย
ขาวด้วย
ยอด
ขาวอวบ
นี่นะคะ
ผมชอบอวบๆครับ
โน่นไปนาโน่นโน่นโน่นบังนั้นนะมีเยอะมองไม่เห็นเลยนะ
พอแล้วล่ะมันเยอะแล้ว
กล้องไป
พอแล้วบ่
พอแล้ว
พอแล้วเก็บอีกเยอะ
แล้วเราไว้กิน
ถ้า
คน
ทีหลังมั้ง
เราอยากได้อีกเราก็มาเอาอีกเนาะ
มันเยอะ
ไว้กินกับส้มตำก็ได้
อุ้ยนิดเดียวเองแม่บุญถิน
นิดเดียวเองบอก
ผักปลอดสารพิษนะคะทุกคน
เออ ไปเอาอีหยมโน้นอีกวิ่งไป
ไปไปไป
กินหมดไหม
ยังไม่ได้แปดนาทีเลย
เอาไว้กินกับส้มตำด้วยก็ได้
อ๋อกินกับส้มตำนะครับ จริงแล้วผักบุ้งนะครับทำได้หลายเมนูมากๆนะครับ
นี่เอา
อืม
แต่เราไม่เคยทำ หลายเมนูนะก็จะเคยกินแต่ผัด
ไม่ว่าจะต้มผัดแกงทอดหอมอร่อยในพริบตา
ผัดผัก
<laughs> คู่ครัวรสดี ขายรสดีให้เขาด้วย นี่นะคะ เราก็จะเอาหญ้าออกด้วยโอ้โห หญ้าเขาเต็มเลยเนาะ
เต็มเลย
เก็บผักไปด้วยนะคะเขาบอกว่ายังไม่พอนะคะมีกันหลายคนเนาะ หลายคนก็เก็บไปเรื่อยๆนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะคะอย่าลืมนะคะ ผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะ ที พี Coffee ที พี Skin นะคะฝากด้วยค่ะขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ